นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ด้วยอานุภาพแห่งการน้อมแต่พระรัตนตรัย ขอจงให้ข้าพเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวง และขออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดทั้งหลายด้วยความนอบน้อมดังกล่าว ด้วยกุศลจิตดังกล่าว ที่เป็นไปประกาศนาซึ่งมรรคผลพระนิพพานแด่ พระนางเจ้าจามเทวีและวิญญาณในพระนฤพุนชัยทุกดวงวิญญาณ ผู้ที่ต้องทุกข์และพ้นจากทุกข์ ผู้ใดสุขก็ได้สุขยิ่งขึ้นไปด้วยอานุภาพแห่งพระอภิธรรม
ต่อไปให้เจริญสมาธิประมาณ 40-50 นาที และฟังพระสัจธรรมต่อเนื่องเป็นชาติที่ 6 ในทศชาติของพระผู้มีพระภาคเจ้า คือในบารมีทั้ง10ชาติ ชาตินี้สวยพระเจ้าเป็นภูริทัตบำเพ็ญศีลบารมี จากยกเป็นพระคาถาที่ว่า ยังกินจิรัตตนมัตถิ ทัตตารัตถนิเวสเน สัพพานิเตอุปยันตุ ทีตารังเทหิราชิโน นะโนวิวาโหนาเคหิกตาปุพโพกุฏาจนัง ตังวิวาหังนะสังยุตตังกทังอมเหกโรมะเสติ ความเรื่องดังกล่าวที่อาตมาจะยกขึ้นมา จะเป็นลักษณะที่จะสรุปเอาเนื้อสำคัญในธรรมเพื่อเหมาะควรแก่เวลา เป็นการบันทึกเทปไว้ให้กับคณะศรัทธาลูกศิษย์ที่เขาไม่ได้ฟัง เพราะทศชาติในการบำเพ็ญเพียรที่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้รับพระภิกษุผู้ประพฤติธรรมควรแก่การศึกษา การเจริญสมถะการเจริญภาวนาทั้งหลายที่สุดแล้วเราต้องบำรุงปัญญาบำรุงศรัทธาให้ตั้งมั่น และถึงจะทำศรัทธากับปัญญาให้เสมอกันโดยมีสติควบคุม ที่สุดแล้วเมื่อสมาธิเราเกิดขึ้นก็จะทำให้เข้าใจในธรรมทั้งหลายได้ มีความว่าเป็นเรื่องของพระภูริทัตตชาดก ความว่าเมื่อสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระเชตวนาราม อาศัยกรุงสาวัตถีเป็นที่ทรงบิณฑบาต ได้ปรารภคือได้พูดถึงพวกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเป็นต้นเหตุ เพราะในสมัยนั้นพวกอุบาสกทั้งหลายได้ไปรักษาอุโบสถศีลกัน พระองค์ทรงเห็นพวกอุบาสกทั้งหลายมาสมาทานอุโบสถและบริจาคทาน พอถึงเวลาเที่ยงก็พากันไปหาเครื่องสักการะมีดอกไม้ของหอมพากันไปยังพระเชตวันวิหาร เพื่อนั่งฟังธรรมเทศนา เช่นพวกเราทั้งหลายเวลาเข้าวัดมารักษาอุโบสถในวันพระ หรือรักษาศีลแปดต่อเนื่องก็เป็นการเจริญอุโบสถอุโบสถแปลว่าที่พักกายพักจิต พักทั้งกายพักทั้งจิตของพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้ประพฤติธรรม เป็นการเอาตัวออกมาจากบ้านจากเรือนมาอยู่ในเขตของอุโบสถอุโบสถทั้ง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วก็จึงได้กล่าวว่า ในปางก่อนเพราะเราอาศัยอุบาสกนี้เป็นต้นเหตุ จึงเป็นเรื่องที่เราจะแสดงธรรมเรื่องความประพฤติในปางก่อนของเราเพราะอาศัยอุบาสกนี้เป็นต้นเหตุ ท่านดำริดังนั้นแล้วได้ตรัสถามพระอุบาสกที่มาว่า ดูก่อนอุบาสกทั้งหลายพวกเธอพากันอธิษฐานอุโบสถหรือ พวกอุบาสกก็บอกว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกข้าพระองค์พากันอธิษฐานอุโบสถพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นการดีแล้วอุบาสกทั้งหลาย แต่ว่าการที่พวกเธอรักษาอุโบสถ ที่หรือโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้สั่งสอนเช่นนี้ ไม่เป็นการอัศจรรย์ไม่เหมือนพวกนักปราชญ์ในปางก่อน ซึ่งไม่มีผู้สั่งสอนแต่ยังละยศอันใหญ่ไปรักษาอุโบสถได้ ครั้นตรัสแล้วก็ทรงนิ่งอยู่ พวกอุบาสกก็เลยขอกราบทูลอาราธนาเพื่อพระมีพระภาคเจ้าแสดงในเรื่องในอดีตดังกล่าว ซึ่งพระองค์กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเวลาล่วงมาแล้วเป็นบุพกรรมในอดีตของพระพุทธองค์สมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระภูริฑัตเป็นพญานาคราชในสิบชาติเป็นการบำเพ็ญเพียรในทางศีลบารมี ความว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าเรื่องดังกล่าว เพื่อให้พระภิกษุและอุบาสกทั้งหลายได้ฟังเป็นอนุสติธรรม จึงได้เล่าเรื่องว่ามีพระเจ้าราชาองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าพรหมทัต เสวยสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ท้าวเธอได้ตั้งพระราชโอรสเป็นอุปราชคือลูก ให้มีลูกเป็นอุปราชคือรอที่จะมาครองราชย์ต่อจากบิดา แต่อยู่มาก็มีความไม่ไว้วางใจเริ่มระแวงกลัวว่าลูกจะคิดแย่งสมบัติจึงให้ออกไปจากประเทศ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ติดตามความพอใจ แต่พูดกันแบบตรงๆก็ถูกเนรเทศออกไป และสั่งว่าเมื่อสิ้นอายุของพ่อหรือบิดาให้กลับมาครองราชสมบัติต่อไปเถิด เพื่อป้องกันปัญหาว่าจะต้องมาฆ่าลูก พระราชโอรสก็รับบัญชาแล้วก็เดินทางออกไป ไปตั้งบรรณศาลาก็คือไปตั้ง บรรณศาลาก็คือไปบำเพ็ญเพียรเป็นบรรพชิตอยู่ริมแม่น้ำยมุนา แม่น้ำยมุนาที่ในชมพูทวีปมีประวัติว่า เป็นแดนด้านล่างเป็นแดนของเมืองนครบาดาลเป็นแดนในเมืองนาคราช ไปอยู่ที่ริมแม่น้ำก็หาลูกไม้หัวมันเลี้ยงชีพตามภาษานักพรตฤาษี ต่อมามีนางนาคตนหนึ่งหรือนาคเป็นแม่ไม้ก็มีอำนาจกิเลสก็ยังทุรนทุรายอยู่ คำว่าทุรนทุรายคือยังอยากจะมีแฟนอยากจะมีสามี จึงออกจากเมืองนาคเที่ยวมาตามริมฝั่งมหาสมุทรพบรอยพระราชบุตรพระองค์นั้น ก็สะกดรอยไปถึงกระทั่งบรรณศาลาที่อยู่ของพระราชบุตรที่เป็นฤาษีอยู่ จากนั้นพระราชบุตรไม่อยู่ไปเที่ยวหาผลไม้เสวย นางนาคจึงอยากจะสอบจิต เหมือนกับบรรพชิตรูปนี้ที่เป็นพระราชบุตร นาคราชก็ทดลองดู แต่นาคราชตัวนี้เป็นตัวเมีย แล้วก็มีความกระสันนะพูดแล้วก็มีอำนาจกามคุณอยู่เพราะผัวตาย ก็จึงสอบดูว่าพระราชบุตรมาบวชแบบไหนศรัทธาหรือไม่ จึงเนรมิตให้ความสะดวกให้มีดอกมงดอกไม้เครื่องใช้สอยบนที่นงที่นอนให้มีดอกไม้ของหอมต่างๆ จากที่นงที่นอนต่างๆไว้ในบรรณศาลาโปรยปลายด้วยของหอม จะลองสอบจิตดูเพราะผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องละสิ่งเหล่านี้ทิ้ง และพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เป็นศีลข้อวัดเป็นพระวินัย ในเรื่องของศีลข้อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่เป็นไปเป็นเหตุให้เราทั้งหลาย มีอารมณ์ส่วนเข้าไปร่วมอยู่ในกามคุณคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อย่างที่เราได้สวดในพระอทิตตปริยายสุตตังที่เกิดไฟราคะโทสะโมหะก็มาจากเรื่องของการหลงไปในกามคุณ พอใจก็ราคะไม่พอใจก็โทสะ โมหะก็มืดเลย เป็นผลจะมาจากที่เราปรุงแต่งและหลงเข้าไปในห้วงของกามคุณ นาคราชเขาก็มีความรู้ก็เป็นเทพเทวดาในภพภูมิหนึ่ง บรรพชิตกลับมาแล้วเห็นสิ่งต่างๆใครจัดที่นอนไว้ใครโปรยปลายดอกไม้ เห็นแล้วก็กลับลงไปนอนโดยที่ไม่ได้พิจารณาไม่ได้ชำระสิ่งเหล่านั้นออกไป ก็นึกว่าคงชอบในส่วนของสิ่งที่เขาทำไว้ นาคราชเขาก็รู้ทันทีว่าบรรพชิตนี้ไม่ได้บวชด้วยความศรัทธา จึงทิ้งดอกไม้และของหอมก่อนนั้นเสียหาดอกไม้และของหอมใหม่ๆมาแต่งตั้งให้เป็นที่นอนอีก ในวันต่อมาพอเวลากลางคืนพระโอรสหรือพระราชบุตรก็ทรงนึกว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะแอบดูว่าใครมาจัดที่นอนไว้ จึงไปแอบดูในที่กำบังแห่งหนึ่ง เห็นนางนาคซึ่งจำแลงเพศเป็นนางมนุษย์ก็เป็นผู้หญิงเดินมาก็เกิดความเสน่หารักใคร่ พวกบรรพชิตอยู่ป่าถ้าไม่มีศีลมีธรรมกามคุณมันก็ตี ไม่รู้จักพิจารณา อย่าว่าแต่เห็นนางนาคเลย วัวควายยังสวยเลย พระผู้มีพระเจ้าจึงต้องบัญญัติศีลไว้แม้การร่วงกับพวกสัตว์เดรัจฉานก็ปาราชิกได้เช่นเดียวกัน ถ้ากับผีเปรตทั้งหลายก็ ลงมาหน่อยแต่ก็มีโทษปรับความผิด มีพระบางรูปเสพอยู่ในกลิ่นของพวกอุปปติกาหรือสัมภเวสีพวกเปรตที่แปลงเป็นผู้หญิงก็มี พวกเหล่านี้มาเสพด้วยจิตหรือเสพด้วยกลิ่น เสพด้วยรสเสพด้วยรูปอะไรก็แล้วแต่ แต่จิตก็จะหลงมาอยู่ในห้วงกามคุณแล้วก็เศร้าหมองวันหน้าผิวพรรณจะคล้ำจิตก็จะฟุ้งซ่าน ในที่สุดนานไปนานไปเสพจนร่างกายนี้แห้งเหี่ยว นี่เป็นเรื่องปกติแม้ในปัจจุบันก็ยังมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นและเป็นเรื่องจริง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลไว้ แต่นักบวชเหล่านี้ที่เป็นบรรพชิตไม่ใช่เป็นพระในพระศาสนา เพราะขณะนั้นยังไม่มีพระพุทธศาสนา คือยังไม่มีพระบรมธรรมปรากฏและประกาศพระสัจธรรม พวกที่ศรัทธาในพระศาสนาความเป็นจริงที่ต้องเจริญพรหมจรรย์จึงไปเป็นฤาษีเป็นนักบวชทั้งหลาย จึงหลงในเห็นในรูปก็ชอบขึ้นมา เข้าไปหาไปถาม นางนาคก็บอกว่าตนเองเป็นนาคราชจำแลงเพศมาสามีตาย ก็ถามกับท่านชื่ออะไรบรรพชิตก็บอกว่าตนเองเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต และไม่ได้บวชเพราะศรัทธาแต่เพราะบิดาเนรเทศจึงได้มาบวช จึงยินดีที่ได้เป็นสามีภรรยากันนางนาคก็ยินดีเลยเนรมิตเรือนขึ้นหลังหนึ่งพร้อมเครื่องใช้อยู่ด้วยกันมีลูกขึ้นมาสองคนเป็นบุตรคนหนึ่งเป็นธิดาคนหนึ่ง ผู้ชายชื่อว่าสาครพรหมทัต ผู้หญิงชื่อว่านางสมุทชา ตรงนางสมุทชาเนี่ยท่านทั้งหลายจำไว้ เพราะต่อมาก็ได้มาเป็นแม่ของพระภูริฑัต ซึ่งคือพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ในการสมัยนั้นและก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าในการนับปัจจุบัน นางสมุทชาก็เป็นลูกระหว่างนาคกับคน